สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการ Healthy Focus นะครับกับผมว่านภูริพุ่มพวงนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกับคุณหมอต้นด้วยนะครับอีกสักครู่นะครับเช่นเคยครับรายการนี้นะครับจะให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทย เรื่องของสมุนไพรของไทยทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับหมอต้นก็จะมาให้ความรู้ด้วย ระหว่างเดินมานะครับผมไปหยิบหนังสือของคุณหมอต้นมาอยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือเล่มนี้ครับกินน้อยอยู่นาน เป็นเล่มพิเศษครับเป็นเล่ม Uncut Editor เล่มนี้หนามากเลย เดี๋ยวผมจะได้ไปถามหมอต้นด้วยนะครับว่าหนังสือเล่มนี้ ในนี้นั้นเรียบเรียงเกี่ยวกับเรื่องอะไรไว้บ้างนะครับแล้วทำไมเล่มนี้ถึงหนาเป็นพิเศษขนาดนี้ แล้วผมก็ได้แอบอ่านอยู่นิดนึงครับไปอ่านอยู่หัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาอายุวัฒนะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะยาอายุวัฒนะเนี่ยมันมีอยู่จริงเหรอก็เลยเป็นข้อสงสัยที่จะมาถามกับหมอต้น แล้ววันนี้หมอต้นก็จะมาให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องของยาอายุวัฒนะสามารถทำได้ เราสามารถเป็นหมอได้ด้วยตัวของเราเอง แล้วยาอายุวัฒนะของหมอต้นเช่นเคยครับทำง่ายๆ เรื่องตำรับตำราสมุนไพรอยู่รอบตัวของเรานะครับ แต่ว่าจะเป็นตำรับตำราสมุนไพรเรื่องของสมุนไพรตัวไหน จะได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับ เราก็จะไปคุยกับหมอต้นกันนะครับ ที่แห่งนี้ครับเป็น AVATAR CLINIC อยู่ที่โลตัสคลอง7นะครับ หมอต้นรออยู่ข้างในแล้ว ไปหาความรู้กันเลยดีกว่า จะได้ไม่แก่ สวัสดีครับคุณหมอต้นครับ
สวัสดีครับพี่ว่านครับผม
ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับมาเยี่ยมเยือนคุณหมอที่
ครับ
AVATAR CLINIC นะครับ
มาถึงคลองเจ็ดเลยพี่ว่าน
อ๋อก็คุณหมออยู่ที่นี่ผมก็เลยต้องมาตามหาเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ผมไปหยิบยกหนังสือเล่มนี้มา และในนี้ก็มีเรื่องของตำรับยาอายุวัฒนะ
ให้ไปนานแล้วเพิ่งจะอ่าน
<laughs> แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยอยากถามคุณหมอเพราะว่าหลาย
ครับ
ๆ ท่านก็สงสัยทำไมกินน้อยอยู่นานเล่มนี้ปกติเนี่ยเล่มบางๆเล่มนี้เป็น Uncut Editor ทำไมเล่มหนาขนาดนี้คุณหมอ
ตอนแรกครับผมเขียนไปหลายๆเรื่องสิ่งที่ผมอยากจะเขียนนะครับกับวงการแพทย์วงการยาไทยวงการนู่นสุขภาพทั้งหมดที่เราเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้ปรากฏว่าบางเรื่องผมเขียนแรงไม่มีโอกาสสำนักพิมพ์เขาบอกว่า
ครับ ครับ
<laughs> เอานะ
แล้วทำไมครับเล่มนี้นี่คือไอ้เรื่องแรงๆ เอาใส่ในเล่มนี้หมดเลย
เอากลับมาใส่ใหม่ครับเพราะว่า
อุ้ย
พี่ว่านดูว่าครั้งนี้พิมพ์ครั้งที่6แล้วเพราะนั้นเขาขายมา5ครั้งแล้วเขารู้สึกว่า มันถึงเวลาสักทีพอดีตอนนี้ เรามีข่าวด้วยเขาโหนกระแส
ครับ
โรงพยาบาลเอกชนคิดค่ารักษาเกินจริง
คุณหมอจะมาตีแผ่เรื่องนั้นในหนังสือเล่มนี้
ไม่ได้เชิงตีแผ่ครับแต่ว่ามันมีอีกไม่ใช่แค่ค่ารักษาพยาบาลเกินจริงมันมีอีกหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ว่าจากกระแสมานะ
ครับ
คนไทยเราน่าจะตื่นตัวกันสักทีไหมรู้สึกตระหนักถึงว่า เรากำลังโดนอะไรอยู่กับสภาวะสุขภาพที่สังคมพาไปที่เทคโนโลยีพาไปนะครับวันนี้เขาก็เลยบอกที่ผมเคยเขียนไว้เมื่อ2ปีที่แล้ววันนี้สมควรจะมา
ครับ
ใส่เข้าไปได้อีกครั้งหนึ่งก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แหละ
และการใส่ เข้าไปครั้งนี้
ครับ
เล่มนี้หนังสือชื่อว่ากินน้อยอยู่นานแต่เล่มนี้จะอยู่ได้นานไหมครับคุณหมอ
คาดว่าจะอยู่ได้แป๊บเดียวครับเพราะว่านี่พิมพ์ครั้งที่6เขาบอกว่าถ้าพิมพ์ได้
โอ้ย
แล้วขายหมดก็ถือว่าโชคดีไปคนไทยที่มีสิทธิ์ได้เลือกได้ซื้อได้หาไปก็จะรู้เนื้อหาที่ไม่สามารถหาอ่านได้ที่ไหนเลย
ครับ ตายละงั้นบอกหรือว่าเกริ่นนิดนึงได้ไหมครับว่าสักหัวข้อหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ที่อ่านแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมเนี่ยควรจะต้องรู้เลย
ครับ เราต้องกินยาลดคอเลสเตอรอลจริงหรือเปล่า
ยาลดคอเลสเตอรอล
ใช่ครับมันจำเป็นไหมเราต้องมาลดคอเลสเตอรอลของเราที่เรามี
อ๋อ
ระดับน้ำตาลขนาดไหนถึงจะเรียกได้ว่าเป็นเบาหวานนะครับ
ตายแล้ว
บางโรงพยาบาลพี่ว่าน
ครับ
99 ถึงเป็น 99 ไม่เป็น 100 นึงเป็นเบาหวาน
แต่ต่างประเทศเขาก็มีเรื่องของระดับน้ำตาลว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่
แต่เราใช้หรือไม่ใช้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อเมริกา 126 ยุโรป 140 เมืองไทย100เดียวเป็นแล้วบางโรงพยาบาลให้105เป็น
อ้าว ทำไมอะครับคุณหมอ
บางก็นั่นก็อยู่ในนี้แหละ
<laughs> เนี่ย
บางโรงพยาบาลก็110บางโรงพยาบาล 115
แหละครับ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถพูดได้ในรายการแต่สามารถเรียบเรียงได้ในหนังสือเล่มนี้กินน้อยอยู่นาน
มัน พูด เอาแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> ครับ
<laughs> ไปหาอ่านให้ได้นะครับพิมพ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่6
ครั้งที่6ครับแล้วก็เนื้อหาเต็มครับพิมพ์ครั้งที่7ผมอาจจะโดนไอ้ uncut เนี่ยอาจจะถูกคัดเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปหาอ่านให้ได้นะครับหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับคุณหมอต้นครับ
ครับผม C1 ครับ ร้านนายอินครับ B2S ครับและอวตาร 11 สาขาทั่วประเทศครับผม
นะครับหาได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าที่แน่นอนในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเกี่ยวกับเรื่องของยาอายุวัฒนะ
นั่นไง
เนี่ยสำคัญมากอันนี้คุยได้
<laughs> คุยได้สิครับคุยได้
ไม่มีกบวเซนเซอร์เพราะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม
ถูกต้องครับ
นะครับคำว่ายาอายุวัฒนะอยากให้คุณหมอขยายความนิดนึงมันคือยาอะไรแล้วมันมีอยู่จริงด้วยเหรอครับ
คำว่าวัฒนะแปลว่าให้มันเพิ่มพูนขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันมากขึ้นอายุวัฒนะหมายความว่าเพิ่มพูนอายุเพิ่มพูนทุกอย่างให้มันดูดีขึ้นแข็งแรงขึ้นงดงามขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดทุกกรณี
เหมือนที่เราเคยบอกว่าถ้าหากว่าทานอายุวัฒนะเข้าไปแล้วไม่รู้จักแก่จริงไหมครับ
ครับ ไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักเขาเรียกว่าไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
เอ้ย
เรื่องบางเรื่องนะ
อันนี้เรื่องของคุณผู้ชายเลยไหมฮะ
นั่นนะสิมันมีทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์เราสองเพศฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ ถ้าอย่างนั้น
ผมว่าพี่ว่านต้องสนใจของ
เพศชายสิครับ
เอาไปให้เพื่อนดู
ทำไมครับ
หรือว่าใช้เอง
ไม่บอกดีกว่า
ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกไปแสดงว่ายาอายุวัฒนะเนี่ยต้องแบ่งออกเป็น2เพศคือทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง
ครับ ถูกต้องเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคนละฮอร์โมนกันเราจะเอายาอายุวัฒนะของชายไปใช้กับเพศหญิง
ครับ
ดูมันจะขัดอยู่เอาของผู้หญิงมาให้เพศชายกินสงสัยจะหน้าอกใหญ่นมตั้งเต้า
มันก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าตำรับตำราในวันนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เอง
ครับ ทำได้เองทั้งสองเพศเลยแล้วเราจะอยากจะบอกว่าเฮ้ยภูมิปัญญาโบราณเนี่ย
ครับ
เขาก็มีมาตั้งนานแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งจะคิด แปลว่าปัญหานี้มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วผู้ชายไม่อยากแก่ผู้หญิงไม่อยากเหี่ยว
เพราะว่า ตั้งแต่โบราณเนี่ยหลายๆเรียกว่าหลายคนก็มักจะตามหาแสวงหาเรื่องของยาอายุวัฒนะ
ตั้งแต่สมัยจินซีแล้ว
โอ้ใช่ใช่
ส่งคนไปหายาอายุวัฒนะที่ไม่ตายเลยต้องกำเนิดประเทศญี่ปุ่น
เอาจริงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับเขาส่งไปเขาเรียกว่าไปส่งประเทศโพ้นทะเลแล้วก็กลับไม่ได้แล้วคนเขาก็ไม่กลับส่งไปตั้งแต่เล็กๆเลยอายุ
ไปตามหา
12-13 ปีนะครับส่งไปคือ เริ่มเป็นผู้ใหญ่ก็เริ่มส่งไปเลยเด็กๆนี่แหละ
ครับ
เขาเรียกว่าพอส่งไปตั้งแต่เด็กๆจะได้มีอายุอยู่ได้นานๆจะได้มีเวลาหายานานๆไม่แก่ตายไปซะก่อน
จะได้หามาให้ได้
ปรากฏว่าไม่กลับจีนเป็นญี่ปุ่นไปเป็นปัจจุบันนี้เลย
อันนี้คือเรื่อง
นี่เรื่องจริงครับนี่คือประวัติศาสตร์เรื่องจริงจินซีฮ่องเต้ต้องการมีอายุแบบ วัฒนะมากๆๆๆๆแต่โชคร้ายจินซีฮ่องเต้ไม่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยไม่งั้นได้ตำรานี้อายุวัฒนะไปแล้ว
ป่านนี้อายุยืนยาวแน่นอน
โอ้โหนั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของยาอายุวัฒนะกันแต่วันนี้ขอเน้นเป็นตำรับสำหรับผู้ชายก่อน
แน่นอนครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าตำรับตำรายาตัวไหนนะครับที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวอีกสักครู่กลับมาติดตามครับ
ขาป้าแต่ก่อนเดินไม่ได้นะมันปวดเบาหวานมันกินกระดูก
ไปทานยาหมอนี่ก็ อาการดี
พอกินไปนานๆอยู่ๆเดินได้
พอป้ามาทานยาคนหมอในขาป้าก็ไม่ปวด
ก็แข็งแรงขึ้นนะเป็นเบาหวานอย่างแรงอะ
โรคเบาหวานเบาหวานเป็นเบาหวานด้วย
เป็นเบาหวานด้วย
เบาหวาน
ผมเป็นเบาหวาน
เบาหวาน
เป็นเบาหวานไง
3 เดือนที่ก็ดีจริงๆนะ
กลับมาช่วงที่2นะครับกับรายการ Healthy Focus นะครับตอนนี้คุณผู้ชมผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนเตรียมกระดาษปากกาเตรียมจดเลย
อ้าวได้เลยครับ
ยาอายุวัฒนะ
ของผู้ชาย
ของผู้ชายนะแต่ครั้งหน้านี่คุณผู้หญิงต้องบอกด้วยนะ
บอกครับครั้งหน้าเป็นของผู้หญิงครั้งนี้ของผู้ชายแบบแมนๆนะครับ
แมนๆเลยถ้าหากว่าสมมติว่าข้ามเพศล่ะครับ
เอาเดี๋ยวไปรอจดคราวหน้า
<laughs> ตำรับตำราเอาแบบง่ายๆเลยหมอต้นเอาเริ่มก่อนเลยว่าคุณผู้ชายเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมียาอายุวัฒนะ
จริงๆถ้าเกิดใครอยากแก่ช้าอยากแข็งแรงนานๆมันจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะเพิ่มพูนอายุเพิ่มพูนทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มพูนพลังงาน
ผมเนี่ยไม่อยากแก่เอาพูดตามตรงผมเชื่อว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อย
แก่
ไม่มีใครอยากแก่
นั่นน่ะสิครับ
แต่ขอแบบไม่แก่แล้วแข็งแรงนะร่างกายไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะ
โอ้ยแน่นอนที่สุดพี่ว่านยาอายุวัฒนะของเราเนี่ยรวมไปรวมมาเฉพาะผู้ชายอย่างเดียว 2,000 กว่าตำรับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เราจะหยิบยกตำรับไหนขึ้นมาเป็นยาให้กับคุณผู้ชมได้บ้างครับ
ตำรับ simple simple นะครับ but the best
ครับ
7สิ่งพี่ว่านยา7สิ่ง
ชื่อตำรับว่ายาเจ็ดสิ่ง
ก็มี7อย่างเขาก็เรียกยา7สิ่ง <laughs> ตรงตัวเลย
โอ้เหรอ
นะครับตำรับนี้มีมาหลายร้อยปีแล้วนะครับมีมาก่อนสมัยเขาเรียกว่าก่อนสมัยยาที่ยาไทยจะเฟื่องฟูก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาซะอีก
ครับ โหนานมากเลย
แล้วมันข้ามผ่านการเวลามาขนาดนี้ได้
แล้วมันยังใช้ได้กับยุคปัจจุบันด้วยเหรอครับหมอต้น
ถ้าผมลองแล้วเยี่ยม
<laughs> ไม่อยากจะถามเลยหมอต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่หน้าเด็กกว่าผมสิ
พี่ว่าน ไม่อยากบอก
ก็ <laughs> คือตำรับนี้ยังใช้ได้กับปัจจุบัน
ได้มาถึงปัจจุบันนี้ครับแล้วผมคิดว่าคงได้อีก 300-400 ปีข้างหน้าก็คงยังใช้ตำรับ
300-400 ปี
ใช่
งั้นลองบอกเปิดเผยคร่าวๆได้ไหมครับว่าตำรับยาตำรับนี้เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
7อย่างนะครับถ้าเกิดใครจดแล้วไม่ทันจดใหม่อันที่1นะครับ
ครับ
บอระเพ็ดครับเถาบอระเพ็ดขมๆนี่แหละขมๆเวลานักเรียนคุยกันเยอะๆครูเฉือนบางๆให้อม
บอระเพ็ด รู้จักกันดี
<laughs> อมไป
อุ๊ย ขมมาก
โอ้สุดๆนะครับเมล็ดข่อย
มาเลยอันนี้ผมไม่ค่อยรู้จัก
ต้นข่อยต้นข่อย
อ๋อต้นคอย
แล้วก็เขามีลูกมาใช้ลูกของข่อยเรียกว่าเมล็ดข่อย
ครับ ใช้เยอะขนาดไหนครับตั้งแต่บอระเพ็ดเลย
บอระเพ็ดนะครับเราจะเอาน้ำหนัก2บาท2บาทนี่คือหน่วยชั่งตวงวัดของไทยนะ
ไม่ใช่แบบว่าไปร้านสมุนไพร2 บาทไม่ใช่
โดนต่อยเลยครับพี่ว่าน
<laughs> เขาไม่ขายหรอก2 บาทแต่ว่า1
ไม่ขายครับ
บาทเนี่ยคิดเป็นจำนวนกรัมออกมาแล้ว
15กรัมครับ
ถ้า2 บาทก็30 กรัม
30กรัมแค่นั้นเองนะครับ
บอระเพ็ด 30 กรัม
เมล็ดข่อย30กรัม
ครับ
นะครับทิ้งถ่อนนะครับหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าถ่อน
ถ่อน
ขึ้นอยู่ในนานี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลเลย
อ๋อถ้าหากว่าบ้านผมอยู่ในเมืองหาไม่ได้
โอ้ในเมืองไม่มีต้นถ่อน
โอ้โห
นะครับอยู่ในนาอยู่ในนานะครับ
อิจฉาคนต่างจังหวัดเลยมีแน่นอน
บอระเพ็ดก็อยู่ในนาแถบชายนาจะมีบอระเพ็ดนะครับเม็ดข่อยก็อยู่ในนา
ครับ โอ้โหตายละ
ถ่อนก็ขึ้นตามท้องนา
ถึงว่าทำไมคนต่างจังหวัดอายุยืนแหม
นะครับ ตะโกนาต้นตะโกก็ขึ้นอยู่ในนา
ท้องนาอีก
นะครับบอระเพ็ด1นะครับเม็ดข่อย
เม็ดคอย
2ทิ้งถ่อนหรือถ่อน 3นะครับตะโกนา 4หัวหญ้าแห้วหมู
เห็นถ่อน ครับ หัวหญ้าแห้วหมู
ก็ขึ้นอยู่ในนาในไร่
ต้นไม่เอา
ไม่เอาเอาแต่หัวขุดๆไปในดินควักออกมาเป็นหัวหญ้าแห้วหมูหัวเล็กๆก็2บาทเท่ากันไงทุกอย่าง2 บาทหมดนะครับพริกไทยดำครับ
เอากี่บาทดีครับ 2 บาทก็30กรัมนะครับ พริกไทยดำอันนี้อยู่ในครัวได้ง่ายมาก
อ้าวแน่นอน30 กรัมเหมือนกัน
ครับ
นะครับและสุดท้ายครับกระชาย
กระชายไปซื้อที่ตลาดได้เลย
กะหญิงหรือกระเทยไม่เอาเอากระชาย
ต้องกระชายแหมคุณหมอก็มีมุกด้วยนะคะ
ครับ
<laughs> กระชายแน่นอนแต่ว่าเอา7สิ่งนี้มาอย่างละ 2 บาท2
ครับ ครับ
บาทอย่างละ30 กรัม30 กรัม
ทั้งหมด14 บาท
เอามาทำอะไรกันครับ
ก็เอามาบดเป็นผงครับจะใส่โมเลนเนกบดปั่นป
แต่ว่ามันมีบางอย่างไหมครับที่ต้องไปตากให้แห้งก่อนหรือยังไงครับ
ู ทุกอย่างควรตากแห้งไม่งั้นบดผงลำบาก
ตากแห้งเนี่ยเป็นเคล็ดลับให้กับคุณผู้ชมนิดนึงได้ไหมครับว่าควรจะตากแห้งกี่แดดอะไรยังไงดีครับ
มันไม่เหมือนกันพี่ว่านถ้าเกิดพวกรากเนี่ยจะตากแห้งยากกว่า
ครับ
ถ้าเกิดใบเนี่ยตากปั๊บเดียวแห้ง
โอ้ใช่
ถ้าเกิดเป็นเถาๆก็สักกลางๆระหว่างรากกับใบ
แสดงว่าเอาแค่ตากให้และให้เราเห็นว่ามันแห้งแล้ว
เอาว่าบดเป็นผงได้แล้วพอ
นั่นละเคล็ดลับง่ายๆแล้วเอามาบดเป็นผงอย่างละ30
ครับผม
กรัม30 กรัม
ครับผมรวมกันทั้งหมด7อย่าง เท่าไหร่นะ3 7 21 2 ขีดหน่อยๆ
3 7 21 อืม
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งรวงหรือน้ำผึ้งหลวงหรือน้ำผึ้งอะไรก็ได้แต่ว่าขอเป็นของแท้ก็แล้วกัน
ครับ ครับ น้ำผึ้งโอเคครับ
นะครับปั้นเป็นลูกกรอนครับเท่ากับหัวนิ้วปลายนิ้วก้อยของคนกิน
โอ้เกิดนิ้วผมใหญ่มากอะทำไงครับ
แสดงว่าพี่ว่านตัวใหญ่ก็ต้องกินเพราะว่าตัวใหญ่นิ้วก้อยใหญ่เพราะนั้นต้องกินยาเยอะกว่าคนที่ตัวเล็กนิ้วก้อยเล็ก
อ๋อสังเกตปลายนิ้วก้อยเอา
อันนี้ก็คือ ใช่ก็คือโดสของเขาเลยตัวใหญ่ก็กินลูกใหญ่ตัวเล็กก็กินลูกเล็ก
อ๋อ อืม
แล้วกินตรงน้ำหนักตัวด้วยนะ นอกจากลูกใหญ่แล้วนะครับปลายนิ้วก้อยใหญ่
ครับ
นะครับดูน้ำหนักตัวด้วย10 กิโลกรัมต่อลูกกร1ลูก
อย่างผมก็ทานแค่
5 ลูก
ห้าลูก50 กิโล
<laughs>
<laughs> แหมคุณผู้ชมบอกไม่จริงหรอกตัวใหญ่ซะขนาดนี้อ่ะอย่างผมเนี่ย8 ลูกอ่ะ
ครับผมก็8ลูกเช้า8ลูกเย็นพี่ว่านครับไม่เกิน3สัปดาห์
ครับ แล้ว
มันรู้สึกอายุวัฒนะรู้สึกว่าเราจะหนุ่มกว่าเดิมประมาณ20ปี
คำว่าเป็นหนุ่มของผู้ชายเนี่ยจะวัดได้จากเรื่องของกำลังวังชา
วัดได้กับน้องชาย
เรื่องการตื่นตัวของน้องชาย
ตอนเช้าเลยพี่ว่าน
ประเทศไทย
นั่นแหละลุกขึ้นก่อนพี่ว่านอีก
โอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
แล้วถ้าหากว่าจะวัดจากเรื่องของผิวพรรณหรือว่าหน้าตาสดใสขึ้นวัดได้จากตรงนั้นด้วยไหมครับ
หน้าท้องครับพี่ว่าน
เฮ้ย
ไอ้จากพุงย้อยๆยื่นๆเนี่ยมันค่อยๆกระชับเหมือนตอนเราเด็กๆมันไม่ได้ย้อยขนาดนี้
อย่าสิครับคุณหมอ
20 ปีที่แล้วมัน firm ยังไงซิกแพคยังไงวันนี้มันจะเริ่มกลับมาใหม่
นี่ทางทีมงานก็ไม่ต้องมาตัดภาพเมื่อสมัย 20 ปีที่แล้วของผมนะครับ ถ้าหากว่าผมทานนี่ผมสามารถย้อนวัยกลับไปอย่างนั้นได้เลย
<laughs> นะครับ ย้อนวัยกลับไปได้นะครับไอ้พวกเหนียงเนิงคอเคยที่มันเริ่มจะใหญ่
เฮ้ยจริงเหรอคุณหมอ
เริ่มจะย้อยเริ่มจะคล้อยมันจะค่อยๆ up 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 V shape โดยที่ไม่ต้องผ่า
แล้วก็โดยไม่ต้องพึ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเรื่องของยาปฏิชีวนะหรือจะไปร้อยไหมไม่ต้อง
ไอ้นี่มันเสริมอยู่แล้วนี่คืออาหารเสริมของไทยนะครับ
แล้วมีผลข้างเคียงไหมครับถ้าพูดถึงอาหารเสริม
มีสิครับ
คืออันนั้นคือเป็นปฏิชีวนะที่เป็นเคมีแต่ถ้าของไทยผลข้างเคียง
ใช่ครับ โอ้โหเพียบเลยครับ
อ่ะ
หนุ่มขึ้นเด็กขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นเด็กนอนหลับดีขึ้นกินข้าวได้
ยาอ๋อ นั่นคือผลข้างเคียงที่ดี
มันเป็นผลข้างเคียงอ่ะ
ที่ดีมาก
ผมก็ไม่ทราบนะชอบหรือเปล่า
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้
เอาอยากได้เอาเลยครับ
อืม
ทำง่ายมากที่บอกมาย้ำอีกทีหนึ่งบอระเพ็ดเม็ดข่อย
อ่า ครับ
ทิ้งถ่อนตะโกนาหัวย่าแห้วหมูพริกไทยและกระชาย
นี่อย่างละ
7อย่างอย่างละ2 บาทพอ
หรือว่า30กรัมมารวมๆกันปั้นเป็นยาลูกกลอน
อย่ากินเยอะแต่ว่าถ้าไหนๆอุตส่าห์ทำแล้วนะครับเผื่อเพื่อนด้วยก็ดี <laughs> ทำมาสัก อย่างละ 2-3 ขีด
ที่คุณหมอต้นเมื่อกี้บอกไปทานต้องทานเริ่มสักหรือว่าต้องหยุดตอนที่ทานไปแล้วกี่เดือนครับ
หยุดแล้วครับ
หรือว่าทานไปได้เรื่อยๆ
อายุวัฒนะทานไปได้เรื่อยๆตราบใดก็ตามที่ยังอยากมีอายุยาวนาน
เอาแล้วถ้าหากว่าเราทานมากเกินไปมันไม่เป็นพิษต่อร่างกาย
พี่ว่านมันไม่ใช่สมุนไพรเดียว
อ๋อ
อย่างที่เราคุยกันมานี่คือสมุนไพรขึ้นตำรับแล้ว
อืม
มีร้อนมีเย็นอยู่ในตำรับ
อ๋อเกิดการปรับสมดุลในร่างกายอยู่แล้ว
ปรับสมดุลเองตำรับยาทั้งตำรับปรับสมดุลในตำรับอยู่แล้ว
อืม
ทานเข้าไปร่างกายเราปรับสมดุลเราจะไปรู้เหรอตอนนี้หน้าร้อนเอาความร้อนมันขึ้นนะครับเราก็มีพืชเย็นอยู่ในตำรับนะครับตอนนี้หน้าหนาวความเย็นมันขึ้นเราก็มีความร้อนเช่น
ครับ อ๋อ ครับ
กระชายเนี่ยร้อน
เสริมความร้อนเข้าไป
นะครับพริกไทยร้อนนะครับอีก4ตัวเย็นอีก2ตัวกลางๆอะไรอย่างนี้
ครับ ช่วยกันปรับสมดุลผสมผสานอยู่แล้ว
ถูกต้องครับไม่ว่าเราจะขาดอะไรเราจะเกินอะไรตัวยาตำรับนี้สมดุลได้เลยเขาเรียก
อืม แล้วถามว่าตอนนี้คนที่ทานอยู่บอกว่าตอนนี้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
regulator สุดยอด ครับ
ที่เป็นเคมีอะไรก็ตามแหละทานควบคู่ได้ไหม
ได้สิครับถ้าเคมีนั้นรุนแรงพอนะครับก็จะไป balance ขนานกับยา7สิ่งที่เราทานไป
อืม
ทำให้ออกฤทธิ์ดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่พูดตรงๆเลยผมอะดูแลเรื่องอาหารเสริมมา10 กว่าปี
อืม ครับอืม
นะครับพอรู้บ้างนะครับปรากฏว่ากินพร้อม7สิ่งโดน7สิ่งเคลียร์หมดเลยครับ
อ่า อืม
เนื่องจากความร้อนเนื่องจากอานุภาพครับคือความสมบูรณ์แล้วก็ความหนักแน่นของตัวยาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาทานด้วยกันยา7สิ่งไปเขาเรียกว่าไป cover จนกระทั่ง อาหารเสริมปกติเนี่ยไม่แสดงฤทธิ์เลยกินฟรี
อืม นะครับก็ถือว่าเป็นตำรับยาที่จะช่วยให้คุณผู้ชมนั้นอายุวัฒนะขึ้นมาจริงๆนี่คือตำรับของผู้ชาย
สำหรับคุณผู้ชายครับยาอายุวัฒนะนะครับคือกินได้ยาวๆกินแล้วร่างกายแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ได้เหมือนกับยาโดบมันจะมีพวกยาโดบอีกทีชั่วครั้งชั่วคราวพวกยาโดบเนี่ยพี่ว่านม้ากระทืบโรง
ชั่วครั้งชั่วคราว อ๋อ
กำลังเสือโคร่ง
โดไม่รู้ล้ม
ประมาณนั้นพญาช้างสารนะครับม้าทลายโลง
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> พ่อสะพายควาย
เดี๋ยววันหลังมาคุยกันเลยได้เลยนะเรื่องนี้
ไอ้นั่นเฉพาะกิจกินนานไม่ได้
ได้ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ตำรับนี้กินได้เรื่อยๆนานๆได้
กิน นานๆเลยครับกินนาน
นะครับนี่คือตำรับของผู้ชายเอาไว้คราวหน้านะครับคุณหมอต้นจะมาบอกเรื่องของตำรับของคุณผู้หญิงอย่างแน่นอน
ๆครับผม บอกอยู่แล้วไม่งั้นโดนแน่ <laughs> แฟนคลับผมผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายแต่พี่ว่าน
เดี๋ยวคุณผู้หญิงจะว่าเอาครับผม
พูดตรงๆเลยนะไม่ว่าผมจะออกบรรยายงานไหนงานไหนพอบอกยาอายุวัฒนะผู้ชายช่วยเรื่องน้องชายงอแงปรากฏว่าผู้หญิงคว้าปากกามาจดก่อนผู้ชายอีกพี่ว่าน
ว่า อุ้ยหมายความว่ายังไงเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบอะพี่ว่านนี่พูดจริงๆนะพอบอกว่ายาอายุวัฒนะผู้ชายผู้หญิงจับแควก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  ปากกาบอก
ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
นะครับ
ถือว่าเป็นองค์ความรู้ให้กับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยครับคือเรื่องของสมุนไพรที่จะนำมาตีแผ่ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆสบายๆแบบนี้แต่ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรนะครับฝากคำถามได้นะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ผ่านทาง
ครับผม
Facebook ของรายการนะครับเพราะว่าคำถามเหล่านั้นเราจะรวบรวมไว้แล้วเอาไปตอบในช่วงหน้า
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกับหมอต้นกันต่อและเป็นการถามตอบเกี่ยวกับคำถามเหล่านั้นกันครับ เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายนะครับกับ Healthy Focus นะครับในช่วงนี้จะเป็นการถามตอบจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ฝากคำถามไว้ผ่านทาง
ครับผม
Facebook หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0876222223-9 เนี่ยครับฝากกันไว้ได้
ครับ
อย่างวันนี้ครับคุณหมอต้น
ว่ามาเลยพี่ว่านเชิญครับ
คำถามนี้มาจากคุณผู้ชาย
ไอ้อายุวัฒนะเปล่า
ไม่ได้เกี่ยวกันครับเป็นเรื่องอื่นแต่ว่าคำถามสามารถฝากได้ทุกเรื่องราวนะครับบอกคุณผู้ชมไว้เลยแล้วคุณหมอต้นก็จะให้องค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยกลับไปอย่างแน่นอน
อ้าวโถ ครับผม ครับ ถ้าให้ได้ผมก็จะให้
แต่ผมเชื่อว่าคุณหมอต้นให้ได้ทุกเรื่องอย่างแน่นอนนะครับ คุณหมอครับมีสมุนไพรอะไรบ้างอะที่ทานแล้วลดน้ำตาลได้บ้างอะครับ
ครับ โอ้ยสมุนไพรลดน้ำตาลเลยครับ
คุณหมอต้นไม่ต้องทำเสียงหล่อก็ได้ครับ ผมทำคนเดียวก็ได้
<laughs> เหรอครับ <laughs> สมุนไพรลดน้ำตาลนะครับพี่ว่านพูดกันตรงๆเอาตรงๆเลยนะครับ
มีอะไรบ้างครับ ครับคุณหมอ
พี่ว่านเดินไปหยิบสมุนไพรมาเนี่ยที่กินแล้วไม่ตายเนี่ย100 ชนิดแล้วก็มาโยนไว้บนโต๊ะ80 ชนิดกินแล้วลดน้ำตาลพี่ว่าน
กะเพรา
ลด
โหระพา
ลด
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ลดหมดเลย
ไม่ง่ายขนาดนั้นเลยคุณหมอ
มันง่ายมากแต่พี่ว่านครับ
ครับ
ลดน้ำตาลไม่ได้หมายความว่าแก้เบาหวานนะครับพี่ว่าน ลดน้ำตาลกับรักษาโรคเบาหวานมันคนละเรื่องกัน
อ้าวแต่ว่าความรู้ที่เราถูกสะสมกันมาบอกว่าเรื่องของระดับน้ำตาลเนี่ยถ้าระดับน้ำตาลขึ้นเบาหวานก็ขึ้น
ใช่
ระดับน้ำตาลลดเบาหวานก็ลดนี่ครับ
อ่ะไอ้นั่นน่ะมันถูกแต่ว่ามันถูกในด้านแผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทยนะครับน้ำตาลขึ้น หรือน้ำตาลลง ท่านไม่มีปัญญามาวัดหรอกเพราะว่าสมัยโบราณไม่มีเข็มมาเจาะดูดเลือดแล้วไปวัดค่า
โอ้ อันนี้พูดถึงก็พูดอีกก็ถูกอีกนะ
อ้าวก็ใช่สิ
สมัยก่อนไม่มีเครื่องวัดเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีเครื่องขายกันเลยถ้าวันนี้ทานข้าวไปเจาะเลือดเลยตัวทันที
อ่า
รู้เลยว่าระดับน้ำตาลเป็นยังไง
นะครับโบราณวัดได้อย่างเดียวเบาหวานคุณจะขึ้นหรือเบาหวานคุณจะลง
<laughs> ตอนปัสสาวะเท่านั้น
<laughs> ถูกต้องครับถ้าเบาหวานขึ้นมดมาตอม
ครับ
เบาหวานลงไม่มีมดตอมแต่เหนือกว่าปัสสาวะพี่ว่านครับ
ครับ
สุขภาพครับ
วัดได้ด้วยตัวเองด้วยเหรอครับ
รู้สึกวันไหนตื่นขึ้นมารู้สึกเอ้ยร่างกายแข็งแรงมือเท้าไม่ชาตาไม่มัวขี้ตาไม่เกิดกังมีเรี่ยวแรงไม่ว่าเดินหลับยืนก็หลับกินข้าวก็หลับอันเนี้ยสุขภาพแย่เบาหวานกำเริบแน่นอนแต่ถ้าทุกอย่างที่ผมพูดมามันไม่มีเกิดมารู้สึกเหมือนแข็งแรงขึ้นเรี่ยวแรงแข็งขันกำลังวังชาเต็มที่ทำงานได้ 4-5 ชั่วโมงไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
เบาหวานไม่ขึ้น
นั่นคือคุณร่างกายปกติแล้ว
ระดับน้ำตาลปกติไม่มีเบาหวาน
ระดับน้ำตาลเท่าไหร่ไม่รู้
แสดงว่าเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
จะเป็นหรือไม่เป็นขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลที่เราควบคุมหรือว่าอาหารที่เรากินในแต่ละวัน
อย่างนั้นก็ใช่แต่พี่ว่าเรื่องใหญ่ที่สุดเลย
คือ
สุขภาพคุณดีหรือเปล่าณขณะนี้คนเป็นเบาหวานทุกคนอะงอมหมดเลยอะมันไม่มีแรงมันเหนื่อยมันเพลียความดันมันสูง
อ๋อ ครับ
มือชาเท้าชาตามัวบางทีเป็นหนักๆเข้าก็ปลายมือปลายเท้ามันเริ่มดำ
อ๋อนั่นคือหนักแล้ว
หนักแล้วมันต้องตัด
แต่ถ้าหากว่าอาการเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆที่บ่งบอกได้ว่าระดับน้ำตาลเนี่ยสูงขึ้นที่ร่างกายเห็นชัดเลย
ฉี่แล้วมดตอม
นั่นก็คือต้องสังเกตหลังจากที่ปัสสาวะเสร็จแล้ว
นะครับ
แล้วมีอะไรที่แบบว่าบ่งบอกไหมครับว่าเราตื่นมาหรือว่าเราทำหรือว่าเรายืนอยู่จะบอกได้ว่าระดับน้ำตาลมันสูงแล้วนะเราต้องควบคุมระดับน้ำตาลแล้ว
ฉี่บ่อย จากตอนกลางคืนเราคนปกติก็ไม่ตื่นเลย
ครับ
ส่วนใหญ่จะนอนพัวเดียวตื่นเช้าขึ้นมาค่อยฉี่ทีนึง
อ๋อ
คนเป็นเบาหวานตื่นมันฉี่แทบทุก2 ชั่วโมงเลยพี่ว่า
แทบทุก2 ชั่วโมงนี่คือเป็นการสังเกตอาการเบื้องต้นแต่ถ้าหากว่าปัสสาวะแล้วตื่นเช้ามามดขึ้นอ่ะนั่นแน่นอน
นี่แหละ ใช่ครับฉี่ฉี่ฉี่นั่นแหละตื่นมาฉี่เวลาหลับแทบไม่พอ
ครับ
นะครับอย่างที่2ครับอยู่ๆตามันมีคล้ายๆกับเขาบอกว่ามีประกายแสงวับแวบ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 ขึ้นมา
อ๋อ
นะครับคือเลือดเริ่มไปเลี้ยงดวงตาไม่ได้
อ๋อ
ตาเราเริ่มขาดอาหารไปเลี้ยงแล้วมันก็จะเกิดอาการโฟกัสได้บ้างโฟกัสไม่ได้บ้างรับแสงได้บ้างมืดบ้างรับแสงบ้างมืดบ้างนะครับจอรับสีได้บ้างสีสันก็เลื่อมๆลายๆกันเดี๋ยวรับได้เดี๋ยวรับไม่ได้
ครับ อ๋อ นั่นคืออาการเบื้องต้นที่เราจะวัดได้เพราะฉะนั้นอย่างที่
ใช่ครับอาการเบื้องต้นว่า
คุณผู้ชมท่านนี้ได้ถามมาเรื่องของอาหารอะไรต่างๆอาหารเหล่านั้นที่คุณหมอว่าลดระดับน้ำตาลได้หมด
แต่นะครับมันรักษาเบาหวานหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้รักษาเบาหวาน
มัน อาจจะไม่รักษาเบาหวานอาจจะน้ำตาลลดจริงเอาน้ำตาลลดแล้วยังไงอ่ะคุณจะกินสมุนไพรอย่างนั้นนะครับสมมุติเอาใบชะพลูมาต้มกิน
ครับ
น้ำตาลลดฮวบเลยนะครับพี่ว่านกินวันนี้ก็ลด
แต่เบาหวานไม่ได้หาย
กินไปอาทิตย์หนึ่งก็ลดกินไป3 อาทิตย์ก็ลดพี่ว่านเลิกกินใบชะพลูปุ๊บน้ำตาลพุ่งมาใหม่
ก็เป็นเบาหวานเหมือนเดิม
ก็คือเบาหวานเหมือนเดิมมันไม่ได้รักษามันลดระดับน้ำตาล
อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านนี้คำถามที่ถามมาเนี่ยต้องแยกให้ออกว่าคำว่าระดับน้ำตาลเนี่ยหรือว่าอาหารที่ลดเรื่องของระดับน้ำตาลทุกอย่างลดได้หมดแหละ
โอ้ยเกือบลดได้หมดคือ 80% ของพืชน่ะ
แต่ไม่รักษาเรื่องของเบาหวาน
แต่เขาไม่ได้รักษาเบาหวานนะครับ
นี่นะครับก็คงได้คำตอบไปแล้วนะครับว่าพืชตัวไหนเนี่ยลดเรื่องของระดับน้ำตาลได้บ้างพืชทุกอย่างลดได้หมดเลยแต่ไม่รักษาเรื่องของโรคเบาหวานได้
ขึ้นเป็นเบาหวานอยากรักษาต้องขึ้นตำรับ
นี่เพราะฉะนั้นเรื่องของตำรับรักษาเบาหวานนะครับจะเป็นตำรับไหนเอาไว้คราวหน้าถ้ามีเวลาคงได้คุยกันอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคำถามที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแบบนี้นะครับฝากคำถามเอาไว้ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
ครับผม
หรือว่าผ่านทาง Facebook ของทางรายการก็ได้นะครับ
พี่ว่านบอกหน่อยเผื่อบางคนมองหน้าจอไม่เห็นเบาหวานกำเริบแล้ว
เบอร์นั้นนะครับก็คือเบอร์ 0876222223 ถึง 9 ฝากคำถามกันได้หรือว่าใครอยากจะมาปรึกษากับคุณหมอต้นก็ถามจากหมายเลขส่วนกลางนี้ได้เช่นกัน
ครับ อ้าวแน่นอนครับผม ได้เลยครับ
ว่าคลินิกไหนที่คุณหมอต้นจะไปทำการตรวจรักษาเมื่อไหร่อย่างไรโทรศัพท์ไปสอบถามได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับคุณหมอต้นเป็นอย่างมากที่มาให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาอายุวัฒนะสำหรับคุณผู้ชายขอบคุณมากครับ
<laughs> ยินดีครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Healthy Focus หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าเราจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยาอายุวัฒนะของคุณผู้หญิงกันแต่จะเป็นตำรับไหนอย่างไรคราวหน้าบอกนะครับหมอต้น
บอกแน่นอนครับคราวหน้าบอกคุณผู้หญิงเนี่ยพลาดไม่ได้ไม่ใช่ยาอายุวัฒนะของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจดยิกเลย
จะเตรียมจดให้ดีครั้งหน้าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม